เพราะฉะนั้นเราเหลือกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม ฐานิต กับฐาวิป ทีนี้ฐานิตฐาวิปก็คือถาสองใช่ไหม ถ้าถาสองมา อะไรมาด้วย อะไรมาด้วย
วัฏฐาตุ
ปุเรสามต้องมาด้วยถูกไหม
ว่าเป็นรูป
ถูกไหมเพราะว่าหัตถยวัตถุ เขาเป็นรูปเป็นส่วนหนึ่ง ของ นิพพานรูป
18
อย่างปุเรเนี่ยคือนิพพานรูป18ใช่ไหม
ค่ะ
ในนิพพานรูป18เนี่ยมีหัตถยวัตถุไหม
มี
มี
ถ้าหัตถยวัตถุมา ปุเรสามถาสอง ปุเรสามก็มาด้วย ใน พระบาลี นิเทศ ของ นิสยะ กับวิปยุตตะ นิสยะเนี่ยอยู่ใน พระบาลีข้อที่11ไหนลองเปิดอ่านพร้อมกันหน่อย
11
นิสยะ นิสยะปัจจยนิเทศ
หน้าไหน
หน้าไหนบอกเพื่อนด้วย
หน้า11
หน้า74ค่ะ
74
ยังรูปังนิสายะมโนธาตุจะมโนวิญญาณธาตุจะวัตตันติตังรูปังมโนธาตุยาจะมโนวิญญาณธาตุยาจะตังสัมปยุตตานันจะธัมมานังนิสยปัจเจนะปัจจโย
มโนธาตุสาม
และมโนวิญญาณธาตุ72เจตสิก52เว้นอรูปวิปากจิต4อาศัยหัตถยวัตถุใดเกิดขึ้นหัตถยวัตถุนั้นเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่มโนธาตุสามและมโนวิญญาณธาตุ72เว้นอรูปวิปากจิต4เจตสิก52ที่ประกอบกับมโนธาตุและมโนวิญญาณธาตุด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตนิสยปัจจัยและวัฏฐาลัมมณปุเรชาตนิสยปัจจัย
คำว่ายังรูปังนิสายะเนี่ยหมายถึง หัตถยวัตถุ
ยังรูปัง
ตังรูปังเนี่ยแหละ รูปเนี่ยแหละก็คือหัตถยวัตถุ เป็นที่อาศัย ให้กับมโนธาตุ กับมโนวิญญาณธาตุ ด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตาปัจจัย ทีนี้ หัตถยวัตถุเนี่ยตอนที่เป็น วัตถุปุเรชาตะ เขาเป็นอารมณ์ด้วย ขณะนั้นจึงได้ชื่อว่าวัฏฐาลัมมณะ
ฐาลัมมณะ
ปุเรชาตะนิสยะกับ
นิสยะ
วิปยุตตะ ดังนั้นการเกิดขึ้นของหัตถยวัตถุที่มาปรากฏ ในขณะปัจจุบันเนี่ย เขาเป็นธรรมารมณ์ใช่ไหม
ค่ะ
หัตถยวัตถุเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นธรรมารมณ์ค่ะ
เป็นธรรมารมณ์ แล้ว หัตถยวัตถุที่มาปรากฏต้องเป็นขณะ ปัจจุบัน แปลว่ายัง
ตั้งอยู่
มีอยู่
ยังมีอยู่
ยังตั้งอยู่ยังมีอยู่ ยังไม่ปราศจากไป แล้วก็เป็น วัตถุด้วย เป็นอารมณ์ด้วย
ก็ได้อุสามอาหนึ่งสี่สี่ปัจจัยแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่มี
แล้วก็มี
ต้องมีอะไรแน่นอนเนี่ย
ถาสองด้วย
ตรงเนี้ยเท่าไหร่แล้วอะ
ห้า
และต้องอะไรอีกหนึ่งใช่ไหม
อารัมมณะ
อารัมมณะค่ะ
ตรงเนี้ยต้องอะไรแล้วอย่างน้อยเท่าไหร่ละ
หก
อย่างน้อยอ่ะ6ปัจจัยแล้ว นะถ้าพูดถึงหัตถยวัตถุ อย่างน้อยอ่ะ6ปัจจัย ก็แปลว่า เขาเป็นอารมณ์ให้กับ ชุดนี้ ทางมโนทวาร ธรรมารมณ์เนี่ยเกิดทางมโนทวาร มโน1กามชวนะ29ก็เหมือนเดิมก็คือมี มหากุศล8มีอกุศล
12 หสิ
12 มีหสิ
หนึ่ง
1
มกิแปด
มกิ8แล้วก็ตถา
11
11เพราะว่าตรงนี้มันจะอยู่เป็นชุดเดียวกัน หัตถยวัตถุที่กำลังเกิด ขึ้นเนี่ยทางโบราณอาจารย์ ท่านกล่าวถึงเฉพาะใน มรณาสันนการที่เคยเขียนไปให้ดูไปแล้วรอบหนึ่ง แต่อาจารย์ภายหลัง ท่านบอกว่า ใน มรณาสันนการก็ได้หรือใน
ปวัตติ
ปวัตติการก็ได้ เพราะฉะนั้นอับ อารมณ์เป็นอับ ถ้าอับ เป็นปัจจัยเป็นอารมณ์ให้กับมหากุแปดก็ต้องเป็นอับ
ช่วย
ช่วยกุแต่ถ้า
ช่วยอกุ
อันนี้อับช่วยอกุส่วนตรงนี้ก็เป็น
ช่วย
ช่วยอับช่วยอับ โอเคไหม ได้6ปัจจัย แล้วเมื่อไหร่เป็น มีที่นู ก็ต้อง อยู่ที่
อับช่วยอับ
ที่อกุ
ในอกุเนี่ยมีโลภะ8ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีโลภะ8แล้วก็มี ท่านแสดงทิฏฐิ ความเห็นผิดก็ได้ อุทธัจจะก็ได้วิจิกิจฉาก็ได้โทมนัส ก็ได้ เป็นต้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ เป็นปัจจัยชุปการะก็แก่โลภะ8ตอนนั้นน่ะได้
ที่นู
ได้ที่นูเข้า8ปัจจัย
อาจารย์เขียนทิฏฐิอุทธัจจะอันนั้นหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงว่าขณะที่หัตถยะ กำลังปรากฏแล้วอ่ะ
ค่ะ
ผู้รับอารมณ์อ่ะ ทิฏฐิคตะสัมปยุต
อืม
โลภะ ทิฏฐิ
ทิฏฐิสาม
มีทิฏฐิเป็นประธาน
อืม
อุทธัจจะ
ตรงนี้โมหะ
โมหะวิจิกิจฉา อยู่ในโมหะแล้วก็ โทสะอยู่ในโทสะสอง
โอเคค่ะ
คือตัวชวนะที่เสพ อารมณ์เนี่ย ตกใจ เหตุการณ์นั้นๆเนี่ย
อืม
กลัวตาย
กลัวตายอย่างเงี้ย
กลัวตายพิสุเคยแล้ว
หรือไม่ก็ฟุ้งสับสน
ภิกษุผ่านไปละ
ฟุ้ง
พิสุเคยแล้ว
อืม
ฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านหรือว่าสงสัยไม่แน่ใจว่าอารมณ์อันเนี้ยที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่
สงสัย
แต่ว่าที่จะทำให้เราเกิดที่รู้ได้ก็คือ โลแปดกับ
ก็คือ
โลภะ
ทิฏฐิ
โลภะแปด
โลภะแปด
กับทิฏฐิ
ตามคาถาเสชา
มะ ใช่โลภะแปด
อืม
หนูว่า
ทิฏฐิก็คือทิฏฐิ
รู้สึกขอบใจคนที่ประพันธ์คาถาเสชา
จริงๆเนี่ยทิฏฐิก็ ต้องยึดด้วย ต้องยึดในทิฏฐิด้วย
อะไรนะคะ
ว่าอันเนี้ยถูกต้องเป็นแบบเนี้ย
ต้องเป็น
ต้อง
เหมือนกับทิฏฐุปาทานด้วยเนี่ยไม่ใช่ทิฏฐิธรรมดาใช่ไหมถ้าจะเอาได้ก็คือ เหมือนกับทิฏฐิบวกกับโลภะ
อืม
อย่างเงี้ยทิฏฐุปาทานอย่างเงี้ยก็
ทำไมต้องแยกนะคะเพราะว่าโลภะแปดมันก็ครอบคลุมอยู่แล้วแยกทิฏฐิออกมาทำไม
คืออารมณ์ต้องเป็นอารมณ์ฝักใฝ่หนักแน่นอย่างยิ่งด้วยอารมณ์ของความปรารถนาหรือความเคารพยำเกรง
อ่า
ถึงพี่หนูถึงจะเข้า
ใช่ใช่แต่ต้องสงสัยว่าทำไมต้องแยกทิฏฐิออกมาไงเพราะว่าโลแปดมันก็คลุม
อ๋อ
ความเป็นโลภะอยู่แล้ว
พี่ก็เราเรียนปัจจยะเราเรียนจิตเป็นดวงดวงเจตสิกเป็นดวงดวง
อืม
เราฉลาด
ยังงงอยู่ดี <laughs> ว่าทำไมแยกทิฏฐิยังงงอยู่ดี
ไม่ใช่ถ้าเผื่ อพี่จะเอาเข้ายังไม่ได้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเผื่อ เราแยกได้เราก็คือแยกได้ไงขึ้นอยู่กับตอนนั้นสติปัฏฐานพี่ระลึกอะไร ระลึกได้อะไรแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ฮะตรงงงตรงเนี้ยค่ะว่าแยกทิฏฐิออกมาทำไมเพราะว่าตรงนี้ก็มีโลแปดอยู่แล้ว
ก็โลภะแปดมันมีทั้งทิฏฐิคตะสัมปยุตกับ
คือ ตัวเป็น
อันที่ไม่มี
ที่เป็นมานะ
องค์ธรรมที่เป็นประธานน่ะต่างกัน
อืม
ตรงเนี้ยโลภะเนี่ย
ค่ะ
โลภะตรงเนี้ยคือความ ยินดีเพลิดเพลินติดใจ
เป็นประธาน
เป็นประธาน
อืม
โลภะอยู่ในโลภะแปดตัวราคะ อย่างเงี้ยเช่นตัวราคะ ตัวนันทิ ตัว ความกาม ตัวกามะอารมณ์อะ
อืม
แล้วโลภะเข้าไปยินดีตัวโลภะ
อ่า
เป็นประธาน
ค่ะ
ตรงนี้ อยู่ในโลภะ สี่ดวง
ค่ะ
ที่ชื่อว่าทิฏฐิคตะ
คตะสัมปยุตตจิต
สัมปยุต
เป็นประธาน
โลภะซึ่งมีทิฏฐิเป็นประธานแปลว่าความเห็นผิดแล้ว เขาพึงพอใจในความเห็นผิดอย่างเนี้ย
อื
เป็นปัจจัยเป็นประธาน
ม
ถ้าแยกแบบนี้แสดงว่ามานะก็ไม่จับ
มานะไม่ได้
ไม่จับเป็น
มานะไม่
ที่นู
เกี่ยวเพราะว่า มานะประกอบ
ถ้าแยกละเอียด
มานะ ท่านไม่แสดงมานะนะถ้าถามว่า
เพราะทิฏฐิเนี่ย
ทิฏฐุปาอย่างอุปทานอะความยึดมั่นถือมั่นใช่ไหม
ค่ะ
องค์ธรรมของเขาคือโลภะกับทิฏฐิ มานะเนี่ยไม่ได้มีความเป็นโลภะอยู่ในนั้น
ทำให้เกิดความเป็นพึงพอใจ
ไม่ได้มี
มานะไม่ได้ทำให้เกิดความเป็นพึงพอใจใช่ไหมคะ ในแง่ของความเป็นที่นูเนี่ยมานะตัวมานะไม่ได้ก่อให้เกิดจิตที่ไปฝักใฝ่
ไม่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าทิฏฐิเนี่ยก็จะงงหลงโก้งแบบชอบความเห็นผิดก็จะไป
ใช่
ยินดีพอใจ
ชอบใจในความเห็นผิดของตัวเองอ่ะ
โอเคถ้าในกรณีเข้าใจแล้ว
ชอบใจในความเห็นผิดของตัวเองน่ะ
ค่ะ
ยึดมั่นในความเห็นผิดของตัวเอง
ค่ะ
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปัญหาวาระวิภังค์ก็จะแยกออกมาได้เป็น สามบทขอโทษเป็นหนึ่งบทสามวาระนะหนึ่งบทสามวาระคืออัพยากตะบท
สามวาระค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา อ่านทีเดียวเลยนะแล้วก็เบรกเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
หน้าอะไรนะ
หาวาระวิภังค์เมื่อกี้แอลบอก
หนูหาไม่ค่อยเจอ
อะไรนะ 323ใช่ไหม
พี่ พี่
ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ 323 งงไปแล้วค่ะ
พูดถึงอะไร อารัมมณะ
อารัมมณะปัจจัย
ใช่
นิสยะ
อ๋อต้องเป็นนิสยะด้วยใช่ไหม
นิสย ปุเรอันนี้ปุเร
นิสยะ
นิสยะ
คืออะไรวัฏฐารมณปุเรชาตะใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะหัวข้อคืออะไร
อ่านวิภังค์
หน้า284หน้า284
วัฏฐารมณะปุเรชา
หน้า284 8/3หน้า284 8/3ปัญหาวาระวิภังค์แห่งวัฏฐารมณะปุเรชาตะนิสยปัจจัย
อัพยากตะ
อัพยากตะบท อัพยากตะปภาวสานะในอัพยากตะบท วิธิพระบาลี
อัพยากโตธัมโม อัพยากตัสสะธัมมัสสะวัฏฐารัมมณปุเรชาตนิสยปัจจเยนะปัจจโย อัพยากตธั เป็นปัจจัย ช่วยอุปการะแก่อัพยากตธรรม ด้วยอำนาจวัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจัย
อ่านต่อไปเลยค่ะ
อนุวาทบาลี
วัตถุวิปากาพยากตานัง กิริยาพยากตานังขันธานัง วัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจเยนะปัจจโย ปวัตติและมรณาสันนะหัตถยวัตถุเป็นปัจจัย ช่วยอุปการะแก่วิบากกิริยานามขันธ์สี่ด้วยอำนาจวัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจัย จำแนกบทและแสดงองค์ธรรม ในวิธีภาบาลี อัพยากโตธัมโม เป็น
กัตตุบท
องค์ธรรม
ได้แก่ แสดงให้รู้ถึงปัจจัย องค์ธรรมได้แก่ หัตถยวัตถุที่เกิดพร้อมกันกับจิตดวงที่17ที่นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไปในมรณาสันนการหรืออีกในหนึ่ง ขีติปัตตะหัตถยวัตถุเมื่อขณะเป็นวัตถุและอารมณ์เป็นปัจจัย อัพยากตัสสะธัมมัสสะเป็นสัมปทานบทแสดงให้รู้ถึงปัจจยุบัน องค์ธรรมได้แก่มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งหสิตุปาทจิตหนึ่งมหากิริยาจิตแปดตถารมณจิต11
จิต11
กิริยาอภิญญาจิตหนึ่งเจตสิก33เว้นวิรติอปมัญญาที่เกิดในมรณาสันนการหรืออีกในหนึ่งที่เกิดในปวัติการและมรณาสันนการเป็นปัจจยุบันว่าโดยการเป็นไปในปวัติการมรณาสันนการว่าโดยภูมิเป็นไปในปัญจโวการภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ว่าโดยวิถีเป็นไปในกามชวนะมโนทวารวิถีอภิญญาวิถีมรณาสันนวิถี
วัฏ
วัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจเจนะเป็นกรณบท
แสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งวัฏฐารมณ
ปุเรชาตนิสยปัจจัยเป็นพิเศษในบรรดาปัจจัยทั้งหกที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันคือวัฏฐารมณปุเรชาตนิสย อารัมมณะ อารัมมณปุเรชาตะ วัฏฐารัมมณปุเรชาตะวิปยุตตะ อารัมมณปุเรชาตัตถิ อารัมมณปุเรชาตะอวิคตะเหล่านี้
ปัจจโย เป็นนาม
เป็นกิริยาบท
กิริยาบท
แสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตะ
เก่งมาก
ต่อไปค่ะ
วิกุศลปทาวสานะในอัพยากตะบท วิธิภบาลี อัพยากโตธัมโม กุศลสะธัมมัสสะ
วัฏฐารัมมณปุเรชาตะนิสยปัจจเยนะปัจจโย อัพยากตะธรรมเป็นปัจจัย ช่วยอุปการะแก่กุศลธรรม ด้วยอำนาจอารัมมณปุเรชาตะนิสยปัจจัย อนุวาทพระบาลี วัตถุกุศลานังขันธานัง วัฏฐารัมมณปุเรชาตะนิสยปัจจเยนะปัจจโย วัตติและมรณาสันนะหัตถยวัตถุเป็นปัจจัย ช่วยอุปการะแก่กุศลนามขันธ์สี่ด้วยอำนาจวัฏฐารัมมณปุเรชาตะนิสยปัจจัย จำแนกบทและแสดงองค์ธรรม ในวิธิพระบาลี อัพยากโตธัมโม องค์ธรรมเหมือนกันกับอัพยากตะภาวสานะในอัพยากตะบท
กุศ
กุศลสะธัมมัสสะ
องค์ธรรมได้
เป็นสัมปทานบท
แสดงให้
แสดงให้รู้
ถึงปัจจยุบัน องค์ธรรมได้แก่ มหากุศลจิตตุบาท8
อกุศลธัญญาจิตตุบาท1
เว้นวิรติอัปปมัญญาที่เกิดในมรณาสันนกาลหรือที่เกิดในปวัตติกาลและมรณาสันนกาลเป็นปัจจยุบัน
ว่า
ว่าโดยการ
ภูมิวิถี
เหมือนกันกับอัพยากตะปทาวสานะในอัพยากตะบท ว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามวัฏฐารัมมณปุเรชาตะนิสยปัจจเยนะ
เป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจ
ปัจจัยหก
เหมือนกับดังที่กล่าวแล้ว
ปัจจโย เป็น
เป็นกริยาแสดงให้รู้ถึง
เป็น
ความเป็นอนัตตะ
เป็น
ปัจจโยเป็นกิริยา
นามกิริยาบท
เป็น
มีคำว่านามะ
นาม
ไม่มีนะ
อ๋อไม่มีเหรอคะอาจารย์อุ้ยหมายลืมไปแล้ว
เป็น
เป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตะ
รู้ถึง ความเป็น
เป็น
นะ ไอ้ที่มีเป็นนามะนั่นคือที่เราเรียน
นิเทศนิเทศ โหปนกันนะ จำปนกัน ใช่ก็มีคำว่านามะเป็นสี่นิยาบท
สุดท้าย
อกุศลปทาวสานะในอัพยากตบท วิธิทบาลีอัพยากโตธัมโมอกุศลสัทธัมมัสสะวัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจเยนะปัจจโย อัพยากตธรรมเป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่อกุศลธรรมด้วยอำนาจวัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจัย อนุวาทพระบาลีวัตถุอกุศลานังขันธานังวัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจเยนะปัจจโยปวัตติและมรณาสันนะหัตถยวัตถุเป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่อกุศลขันธ์สี่ด้วยอำนาจวัฏฐารมณปุเรชาตนิสยปัจจัยจำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธิพระบาลีอัพยากโตธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัย องค์ธรรมเหมือนกันกับ
อัพยากต
อัพยากตปทาวสานะในอัพยากตบทอกุศลสัทธัมมัสสะเป็นสัมปทานบทแสดงให้รู้ถึงปัจจยุบันองค์ธรรมได้แก่อกุศลจิตตุบาท12เว้นอิสสามัจฉริยะกุกุจจะที่เกิดในมรณาสันนการหรือที่เกิดในปวัตติการและมรณาสันนการเป็นปัจจยุบันว่าโดยการเป็นไปในปวัตติการมรณาสันนการว่าโดยภูมิเป็นไปในปัญจโวการภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่คนเสขบุคคลสามว่าโดยวิถีเป็นไปในกามชวนะมโนทวารวิถีมรณาสันนวิถีวัฏฐารัมมณปุเรชาตนิสยปัจจเยนะเป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจปัจจัยแปด
คือ
เพิ่มสอง
ได้แก่
อารัมมณาธิปติอารัมมณูปนิสยปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตา
เราเบรกนะ